สวัสดีจ้า ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้มาตามติดชีวิตเลี้ยงวัวนะคะ เมล่อนมาเลี้ยงวัวกับแม่เพียวค่ะ ตามติดเลยนะคะนี่เมล่อนนี่ เมล่อนตามติดค่ะ ตามติดชีวิตแม่เพียวค่ะ มาเลี้ยงวัวโบอยู่นิ่งค่ะ เฮานั่นเฮานี่ค่ะ เมื่อยนะเมล่อนท่านผู้ชม เพิ่นมักหยอกไอ้กับไอ้คำคูณไอ้งัวน้อยเด้ เป็นคู่อริกันค่ะ เห็นคำคูณบ่ได้คำคูณก็เห็นเมลอนบ่ได้เห็นแล้วไล่ชนค่ะเพิ่นนึกว่าเป็นเพื่อนกันไปจักเพิ่นนึกว่ารุ่นเดียวกันไล่ชนค่ะท่านผู้ชมสองตัวนี่แม่เพียวอยู่ไหนไปนั่งเฝ้าอยู่นั่นนะคะ ชีวิตเมลอนค่ะ เมลอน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 เพิ่นดีใจค่ะท่านผู้ชม เมลอนเมลอนเมลอนเพิ่นดีใจค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ดีใจขนาดเลย <laughs> เดินจนหางบิดเลยค่ะท่านผู้ชมดีใจเพิ่นดีใจค่ะ มาเลี้ยงเองงัวซอยแม่เพียวเฝ้านำเบิ่งงัวนะคะงัวไปไกลก็บ่ได้ค่ะท่านผู้ชมงัวไปไกลก็เห่าหาค่ะติดงัว เพิ่นเกิดพร้อมงัว ได้พันธุ์มาจากกุสมานค่ะตัวนี้นะแล้วเลี้ยงมาอีกกับงัวแล้วติดงัวค่ะท่านผู้ชม งัวไปใส่ไปน้ำตอนคืนก็นอนน้ำงัวในคอกนะคะนะคะเมล่อนเลี้ยงวัวค่ะ ฝากกดติดตามแม่เพียวด้วยนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ เมล่อนเลี้ยงวัวค่ะ